สวัสดีครับพี่น้องทั้ง YouTube ช่องอาร์มซาวด์ Channel เมืองรถพ่วงถอยครับ ถอยดินตมตมหมื่นๆครับ ลูกมาดำแล้วลืมทายลูกครับ เพิ่งคิดพอเอาทายแต่แมนกับพ่อแล้วล่ะ อีซู 36ครับ ตัวไม่ ในคลิปเรียนๆครับไม่ค่อยมีเวลาถ่าย แทงมาลูกพี่แทงมา มาเลยมาเลยถอยมาต่ำก่อนเลย พอ พอ เอาเลย ทำหน้าที่ขึ้น ของแท้รถพ่วงตบดากครับ จะก็พอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อน